การทานยานอนหลับนะคะ จริงๆแล้วก็มี2สาเหตุของการทานยานอนหลับก็คือนอนไม่หลับนะคะ หรือว่าต้องการการหลับที่เพิ่มขึ้นนะคะทานยานอนหลับเนี่ยจริงๆแล้วมีส่งผลเสียต่อการนอนมากๆนะคะพูดง่ายๆเลยก็คือทำให้เรานะคะมีภาวะหยุดหายใจได้มากขึ้น ถ้าเกิดคุณกินยานอนหลับเป็นระยะเวลานาน อาจจะมีการกดประสาทเช่นโอเคตื่นมาเบลอๆหลงๆลืมๆนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยถ้าเกิดคุณจะต้องหาสาเหตุว่าทำไมคุณถึงนอนไม่หลับนะคะอาจจะเป็นเพราะหยุดหายใจเป็นระยะเวลานานหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีเกิดจากความเครียดทำให้เรานอนไม่หลับจริงๆ เกิดจากสารเคมีในสมองต่างๆ อันนี้ก็ต้องหาสาเหตุนะคะว่าทำไมถึงนอนไม่หลับนะคะ การทานยานะคะ ทุกยาทุกชนิดนะคะ มีผลข้างเคียงต่อร่างกายของเราค่อนข้างหลายอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยต้องหาสาเหตุนะคะ แล้วก็เลือกรักษานะคะ ในที่ที่เรามั่นใจนะคะว่าจะหายต่อโรคนี้หรือว่าทำให้ร่างกายของเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สุขภาพดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เพิ่มคุณภาพการนอนหลับด้วยค่ะ ยังไงนะคะ ก็ถ้าเกิดใครนะคะที่มีปัญหานะคะ นอนไม่หลับนะคะ หรือว่านอนกรนหยุดหายใจขณะหลับนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาเราได้ที่ VitalSleep Clinic ค่ะ